สวัสดีพี่น้องในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่าน วันนี้วันพุธที่สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ที่พระเจ้าประทานให้กับเรา วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความบริสุทธิ์หรือว่าความยำเกรงพระเจ้านั้นสามารถที่จะสืบทอดกันไปทางพันธุกรรมได้หรือไม่นะคะ โดยผ่านทางชีวิตของยาโคบ อยู่ในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่ ยี่สิบห้า สิบเก้า ถึง สามสิบสี่ นะคะ ซึ่งมีใจความว่า ต่อไปนี้เป็นเชื้อสายของอิสอัคบุตรชายของอับราฮัม คืออับราฮัมเป็นบิดาของอิสอัค อิสอัคมีอายุ สี่สิบ ปีเมื่อท่านได้ภรรยา คือเรเบคาบุตรหญิงของเบทูเอล คนอารัม ชาวเมืองบัดดานอารัม น้องสาวของลาบันคนอารัม อิสอัคอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อภรรยาของท่าน เพราะนางเป็นหมัน พระเจ้าประทานตามคำอธิษฐานของท่าน เรเบคาภรรยาของท่านก็ตั้งครรภ์ เด็กก็เบียดเสียดกันอยู่ในครรภ์ของนาง นางจึงพูดว่า ถ้าเป็นเช่นนี้ฉันจะมีชีวิตอยู่ทำไม นางจึงไปทูลถามพระเจ้า พระเจ้าตรัสกับนางว่า ชนสองชาติอยู่ในครรภ์ของเจ้า และประชาชนสองพวกเกิดจากเจ้า จะต้องแยกกัน พวกหนึ่งจะเข้ม แข็งแรงกว่าอีกพวกหนึ่ง พี่จะรับใช้น้อง เมื่อกำหนดคลอดของนางมาถึงแล้ว ก็มีลูกแฝดอยู่ในครรภ์ของนาง คนหนึ่งคลอดออกมาตัวแดงมีขนอยู่ทั่วตัวหมด เขาจึงตั้งชื่อว่าเอซาว ภายหลังน้องของเขาคลอดออกมามือของเขาจับส้นเท้าของเอซาวไว้ เขาจึงตั้งชื่อว่ายาโคบ เมื่อนางคลอดลูกแฝดนั้น อิสอัคมีอายุได้หกสิบปี เมื่อเด็กชายทั้งสองนั้นโตขึ้นแล้ว เอซาวก็เป็นพรานมือแม่น เป็นชาวทุ่ง ฝ่ายยาโคบเป็นคนเงียบๆอยู่กับบ้าน อิสอัครักเอซาวเพราะท่านรับประทานเนื้อที่เขาล่ามา แต่นางเรเบคารักยาโคบ วันหนึ่งขณะที่ยาโคบต้มอาหารอยู่ เอซาวกลับมาจากท้องทุ่ง หิวจัดอดอยาก เอซาวพูดกับยาโคบว่าขอให้ข้ากินของแดงนั้น ของแดงนั้นน่ะ เพราะเราหิวจัดเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกชื่อว่าเอโดม ยาโคบว่าขายสิทธิ์บุตรหัวปีของพี่ให้ฉันก่อนสิ เอซาวว่าดูสิ ข้ากำลังจะตายอยู่แล้ว สิทธิบุตรหัวปีจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ข้า ยาโคบว่าสาบานให้ฉันก่อน เอซาวจึงสาบานให้และขายสิทธิบุตรหัวปีของตนแก่ยาโคบ ยาโคบจึงให้ขนมปังและถั่วแดงต้มแก่เอซาว เขาก็กินและดื่มแล้วลุกไป ดังดังนี้เอซาวก็ดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีของตน ยาโคบนะคะมีทั้งคุณปู่แห่งความเชื่อและก็มีพ่อที่ยำเกรงพระเจ้า แต่ถึงกระนั้นก็ดีเมื่อเขาคลอดออกมาจากท้องแม่และเติบโตเติบใหญ่ขึ้น เขากลับกลายเป็นคนที่ไม่ซื่อและก็ฉวยโอกาส ในทางที่ไม่ถูกไม่ควรนะคะ เมื่ออับราฮัมมีอายุได้หนึ่งร้อยปีท่านเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณอย่างเต็มที่ จึงได้ให้กำเนิดอิสอัค ขณะที่อิสอัคและนางเรเบคาให้กำเนิดลูกฝาแฝดนั้น อิสอัคได้ดำเนินไปกับพระเจ้าเกินกว่า หกสิบ ปี เราอดคิดไม่ได้ว่าทายาทรุ่นที่สามของคนที่ยำเกรงพระเจ้าน่าจะเป็นผู้ที่บริสุทธิ์แล้วก็ยำเกรงพระเจ้าเหมือนกัน แต่ความเป็นจริงพวกเขาทั้งคู่ เอซาวแล้วก็ยาโคบกลับเป็นคนที่ไม่น่าประทับใจเลย เราจึงเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ความบริสุทธิ์นั้นไม่ได้สืบทอดมาจากทางพันธุกรรมรวมไปถึงความยำเกรงพระเจ้าด้วย ต่างจากความบาปที่ตกทอดมาสู่รุ่นไปถึงรุ่นถัดไปนะคะ จากธรรมชาติที่ ความบาปนะที่ที่ที่บรรพบุรุษของเราทำนั่นก็คืออาดัมเอวา ดังนั้นความบาปนี้ก็ตกมาถึงพวกเราด้วยเช่นกัน เรา เราเห็นว่านะคะชีวิตของเอซาวนั้น ตกอยู่ในบ่วงของความหิวโหย และ ท่านนั้นได้ทำบาปต่อสู้พระเจ้า โดยการดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีที่ที่มาพร้อมกับพระพรของพระเจ้าในเวลานั้นนะคะ เขาดูหมิ่น แล้วก็มีการพูดจาที่ดูหมิ่น มีท่าทีที่ดูหมิ่นต่อสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเขาด้วย เขากล่าวว่าอะไร ดูซิ ข้ากำลังจะตายอยู่แล้ว สิทธิบุตรหัวปีจะเป็นประโยชน์อะไรแก่ข้า เขาก็กินแล้วก็ดื่มแล้วก็ลุกไป ดังนี้เอสาวก็ดูหมิ่นสิทธิบุตรหัวปีของตน นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้แจ้งให้เราได้ทราบว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ แล้วยาโคบล่ะ ยาโคบก็เป็นพวกขี้โกงนะคะ ฉวยโอกาส ใช้เล่ห์เหลี่ยมที่ ความสามารถ สมองเล็กๆของเขาเพื่อให้ได้มาซึ่งสิทธิบุตรหัวปีของพี่ชายที่เขาอยากจะได้มากที่สุดเลย ด้วยการขอให้พี่ชายของเขานั้นสาบาน แล้วเอสาวก็สาบานให้จริงๆนะคะ เอสาวก็ได้ขายสิทธิบุตรหัวปีของตนให้แก่ยาโคบ แลกกับขนมหรือว่าถั่วต้มแดงหนึ่งถ้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ดังนั้นความอยากได้การอวยพรของยาโคบที่อยากจะได้การอวยพรจากพระเจ้านั้น พระเจ้าก็อยากจะอวยพรเขาเช่นกัน แต่ปัญหาก็คือว่าการอวยพรนี้จะต้องอยู่อยู่ในทางของพระเจ้า จะต้องไปเต็มเป็นไปตามวิธีทางวิธีการของพระเจ้าเท่านั้นนะคะ ดังนั้นหลายต่อหลายครั้งเราต้องเรียนรู้จากบทเรียนนี้อย่างมากมายโดยเฉพาะเราซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ เราอย่าคิดว่าเราเรารักพระเจ้าแล้วเรายำเกรงพระเจ้าแล้วลูกหลานของเราก็จะติดตามพระเจ้าเหมือนที่เราทำเหมือนกันถ้าเราไม่ใส่ใจไม่ระวังและเราก็ชะล่าใจเราคิดว่า ลูกหลานของเราเกิดในครอบครัวคริสเตียนเหมือนกันพวกเขาก็จะมีชีวิตเหมือนที่เราเป็นเขาก็จะรักพระเจ้าแล้วก็ยำเกรงพระเจ้าเหมือนกันนะคะดังนั้นจากเรื่องราวนี้เราจำเป็นจะต้องใส่ใจในความเชื่อของพวกเขา ต้องมั่นใจว่าพวกเขาเนี่ยมาหาพระเจ้าจริงๆเราจะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ฟูมฟักพวกเขาที่จะมีชีวิตที่บริสุทธิ์นะคะให้เกียรติพระเจ้าไม่ทำอะไรที่ทำให้พระเจ้าเสียใจและระมัดระวังจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นความคิดว่าจะเป็นท่าทีไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำของพวกเขาจะต้องห่างไกลจากความบาปจะต้องยำเกรงพระเจ้าจริงๆนะคะ ยาโคบกับเอซาวต่างก็ได้รับบทเรียนของตัวเองนะคะจากความผิดของเขาที่พวกเขาได้ทำต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้า พวกเขาก็ได้รับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวกับผลของความบาปที่พวกเขาได้ทำการมีชีวิตที่ขมขื่นอยู่ในชีวิตสมรสที่ขมขื่นเราต้องทำงานให้กับคนอื่นนะพวกเขาก็ได้รับผลในสิ่งที่พวกเขาได้ทำต่อพระเจ้านะคะนี่คือสิ่งที่พวกเราได้เห็นจากชีวิตของพวกเขาหลังจากนี้ แต่เมื่อยาโคบเขากลับตัวกลับใจเขาก็สามารถที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้าได้ เขาก็สามารถที่จะกลายเป็นผู้ที่ ได้รับพระพรเป็นผู้ที่พระเจ้าเลือกสรรให้เป็นผู้ที่สืบทอดนะคะชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าต่อจากคุณปู่ของเขาแล้วก็คุณพ่อของเขาได้ถึงกับว่าเขาเป็นคุณพ่อของสิบสองชนเผ่าในการสร้างประเทศอิสราเอลได้ด้วยนะคะนี่คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ย้ำอีกครั้งหนึ่งความบริสุทธิ์หรือว่าชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้านั้นไม่ได้ส่งต่อมาจากพันธุกรรมไม่เหมือนกับความบาปนะดังนั้นเราจำเป็นจะต้องรับการชำระจากพระเจ้าโดยเฉพาะให้เราที่จะอ่านพระคำของพระเจ้ารับการชำระที่มาจากพระเยซูคริสต์ด้วยโลหิตของพระองค์ที่เป็นผู้เดียวสามารถที่จะชำระให้เราสะอาดได้และขอให้เราที่จะยำเกรงพระเจ้าโดยการพึ่งพาพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราที่จะมีกำลังในการดำเนินชีวิตอยู่ในทางที่ถูกต้องและบริสุทธิ์ได้ มีกำลังที่สามารถที่จะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าได้มีกำลังที่จะไว้วางใจพระเจ้าให้เราที่จะมีความตั้งใจแบบนี้แล้วก็ให้ลูกหลานของเราก็เชื่อฟังในเรื่องนี้พร้อมกับพวกเราด้วยนะคะดังนั้นเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าที่รักเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ประทานพระพรผ่านทางความรอดนี้มาถึงชีวิตของเรา ผ่านทางชีวิตของยาโคบแล้วก็เอสาวทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเราจำเป็นจะต้องระมัดระวัง เราอย่าคิดว่าพระคุณของพระเจ้าเป็นพระคุณที่มาถึงเราและเราก็สามารถที่จะทำอะไรกับมันก็ได้ แต่ให้เราที่จะระมัดระวังแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าอย่างอย่างด้วยใจชื่นชมยินดี โดยการตอบสนองพระคุณพระเจ้าด้วยใจขอบคุณพระเจ้า ด้วยการมีชีวิตที่บริสุทธิ์อยู่ในทางของพระองค์ แล้วก็ไม่เพียงแค่นี้ให้เราใส่ใจลูกหลานของเราที่จะเชื่อฟังพระเจ้าไว้วางใจแล้วก็ยำเกรงพระเจ้าเหมือนที่พวกเราได้เรียนรู้เหมือนกัน ขอฝากครอบครัวเรารวมถึงการเรียนของลูกหลานที่กำลังเปิดเรียน ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเสริมกำลังและช่วยเหลือพวกเขา และไม่เพียงแค่นี้ขอให้คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายจะมี เอ่อ เงินแล้วก็ค่าครองชีพที่เพียงพอในการใช้จ่ายรวมถึงจ่ายค่าเทอมของลูกๆได้ด้วย เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ เราทั้งหลายอธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน